สวัสดีครับ Crypto สั้นๆมาแล้วครับผม วันนี้จะมาพูดถึงตัวเหรียญ 0x นะครับหรือว่า ZRX ว่ามันคืออะไรนะครับ โดยเจ้าตัว 0x เนี่ยก็จะสร้างขึ้นเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถทำการแลกเปลี่ยนโทเค็น ERC 20 และสินทรัพย์อื่นๆ บนบล็อกเชนของ Ethereum ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ Open Source แล้วก็จะมีการใช้ Smart Contract นะครับ ก่อตั้งในปี 2016 โดยคุณ Will Warren แล้วก็คุณ Amir Bandeali นะครับ อ่านผิดขอโทษทีนะฮะ โดยตัว 0x เนี่ยก็รองรับโทเค็นทั้งแบบ fungible แล้วก็ non fungible นะครับ ก็จะเป็นรองรับทั้งตัว ERC 20 แล้วก็ ERC 723 นะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันในการมอบสิทธิ์การถือหุ้นของตนนะครับ ให้กับผู้ดูแลสภาพคล่องเพื่อรับรางวัลแบบ passive นะครับ ในขณะที่ยังคงความสามารถในการลงคะแนนอยู่นะ และตัวแพลตฟอร์มนี้เนี่ยก็สามารถใช้ใน eBay ได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะใช้ทำการซื้อขายแบบ OTC หรือจะเอาไปใช้เป็นฟังก์ชันการแลกเปลี่ยนสำหรับโปรโตคอล DeFi ก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญสูงสุดอยู่ที่ 1,000 ล้าน 0x นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำมาเพื่อช่วยการแลกเปลี่ยนโทเค็นนะครับ อาจจะยังไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเยอะมากเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่าเขามีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการลงลึกไว้ให้อีกทีนะครับ ก็ตอนนี้มันคร่าวๆมากประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสั้นมากๆ สวัสดีครับ